สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล สามที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเหมยอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ สัปดาห์นี้ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะมาทำผลงานศิลปะค่ะ ซึ่งผลงานศิลปะในสัปดาห์นี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆนำวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ใบไม้กิ่งไม้นะคะ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะค่ะ ในรูปแบบของการปะติดวัสดุธรรมชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ครูเหมยก็จะมีดอกไม้สีสันต่างๆ พู่กันและก็กาวค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำงานปะติดวัสดุธรรมชาติกันค่ะ ครูเหมยก็จะทากาวลงไปในรูปของลูกเชอรี่นะคะ กาวของคุณครูเหมยผสมน้ำด้วยนะคะ เด็กๆ เขาก็จะได้ยืดหยุ่นน้อยลงค่ะ ง่ายต่อการปะติด ทีนี้ครูเหมยก็ติด ดอกไม้ลงไปนะคะ ดอกไม้ที่คุณครูเหมยใช้วันนี้นะคะ จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าค่ะ สีแดงก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆติดนะคะ ติดบริเวณที่เราทากาวไว้ค่ะ พยายามให้เขาชิดขอบมากที่สุด แล้วก็ไม่ให้ ออกจาก กรอบหรือออกจากรูปร่างของ กาวที่เราติดไว้มากนะคะ เด็กๆสามารถทากาวทับได้แบบนี้นะคะ เพื่อให้เขา ติดกันมากขึ้นนะคะ สามารถติดลงไปในส่วนที่ ยังมีสีขาวอยู่นะคะ จากนั้นคุณเหมยก็จะมาทากาวนะคะ ใน ไอศครีมลูกถัดมานะคะ มาทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ติดดอกไม้ลงไปเหมือนเดิมค่ะ คุณเหมยก็จะใช้ดอกไม้ที่ หลากหลายสีนะคะ ใช้ต่อมาก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองค่ะ เด็กๆก็สามารถใช้ดอกไม้ที่มีบริเวณบ้านได้นะคะ ใช้สีสันที่แตกต่างจากของคุณครูเหมยก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการแล้วก็ตามดอกไม้ที่บ้านของเด็กๆมีนะคะ ครูเหมยก็ค่อยๆติดลงไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มรูปร่างไอศครีม หรือจนเต็มบริเวณที่คุณครูเหมยทากาวไว้นะคะ ติดลงไปแบบนี้ค่ะ เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบนะคะ ตรงไหนที่กาวแห้งแล้วเราก็สามารถทากาวทับต่อไปได้นะคะ ทีนี้คุณเหมยก็จะทำในส่วนของลูกต่อๆมาค่ะ เห็นไหมคะ คุณเหมยก็จะติด อดอกไม้ใบไม้ที่ หลากหลายเฉดสีนะคะ ครูเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่คุณครูเหมย ปะติดวัสดุธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกฝนทำที่บ้านนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ขั้นตอนการทำผลงานศิลปะในสัปดาห์นี้ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกฝนที่บ้านนะคะ เด็กคนไหนนะคะที่ทำผลงานศิลปะสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองคู่กับผลงาน ลงมาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ สัปดาห์นี้สำหรับคุณครูเหมยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ